สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนำมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย มาดูข่าวแรกกันที่การเชิญชวนศิษย์เก่าพาณิชยการพระนคร และศิษย์เก่าของราชมงคลพระนครค่ะ มาเข้าร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลกตเวทิตาแด่คุณครูด้วยหัวใจค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นงานที่รวบรวมนะคะเหล่าบรรดาศิษย์เก่านะคะตั้งแต่สมัยพาณิชยการพระนคร รวมไปถึงศิษย์เก่าของราชมงคลพระนครกันด้วย มาเข้าร่วมกันพบปะสังสรรค์นะคะในการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลกตเวทิตาแด่คุณครูด้วยหัวใจค่ะโดยงานนี้นะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่ Blue O Rhythm and Bowl ชั้น ห้า สยามพารากอนค่ะโดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะก็เพื่อนำรายได้สะสมเข้าโครงการกตเวทิตาคณาจารย์อาวุโสค่ะรวมไปถึงเพื่อจัดกิจกรรมบำรุงสุขเติมสุขเพิ่มรอยยิ้มแล้วก็ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับอาจารย์อาวุโสทุกท่านเลยค่ะสำหรับการสมัครเข้าร่วมการแข่งขันนะคะทีมทั่วไปค่ะ สามพันหกร้อย บาท ทีม วี ไอ พี ห้าพัน บาท ทีม วี วี ไอ พี หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ทีม Super วี ไอ พี อีก สองหมื่น บาทด้วยกัน หรือถ้าหากว่าจะเป็นการสนับสนุนป้ายหน้าเลนนะคะ หรือว่าแบนเนอร์เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพัน บาท หรือจะสนับสนุนกิจกรรมตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะเป็นการสนับสนุนด้านอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรางวัลต่างๆ เพื่อใช้ในกิจกรรมนะคะ หากว่าศิษย์เก่าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ตามศรัทธานะคะ หรือว่าจะเป็นของรางวัลอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน โดยสามารถสนับสนุนเข้าบัญชีโครงการกตเวทิตา คณาจารย์อาวุโสค่ะ ที่ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชีค่ะ สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด ชื่อสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครหากว่าศิษย์เก่าท่านใดที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่ ศูนย์สอง สองแปดสอง ห้าสามสองหนึ่ง หรือ ศูนย์เก้าแปด ห้าสามสอง สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้เลยค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม จี เอส บี แนวคิดสร้างโอกาสและความท้าทายธุรกิจสู่ความยั่งยืนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ค่ะ โดยสาขาวิชาการเงินนะคะ คณะบริหารธุรกิจค่ะ ได้มีการจัดโครงการสร้างผู้ประกอบการในกิจกรรม จี เอส บี แนวคิดสร้างโอกาสและความท้าทายธุรกิจสู่ความยั่งยืนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจเป็นประธานเปิดงานค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้การเป็นผู้ประกอบการในอนาคต โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ โดยได้รับเกียรติจากคุณประถมพงษ์เจียรวรรณธนพงศ์ค่ะ ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายอบรมให้ความรู้นะคะ ในหัวข้อ อี เอส จี แนวคิดสร้างโอกาสและความท้าทายธุรกิจ สู่ความยั่งยืนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อที่จะได้เสริมพละกำลังนะคะ แล้วก็เสริมแนวคิดสร้างโอกาสให้กับนักศึกษาของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กันบ้างนะคะ ที่ได้ไปเป็นวิทยากรการทำคลองแคลงแล้วก็กอบเค็มในโครงการสร้างวินัยการออมกับสทค ในกิจกรรมสทค ร่วมใจสานใยรักครอบครัวค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ได้รับเชิญจากสำนักการธนานุเคราะห์ หรือว่าสทค ค่ะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และบริษัท เดอะวันแคมป์มาร์เก็ตติ้ง จำกัด ให้เป็นวิทยากรในโครงการสร้างวินัยการออมกับสทค กิจกรรมสทค ร่วมใจสานใยรักครอบครัวค่ะ กิจกรรมนะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการขับเคลื่อนความมั่นคงทางการเงิน ช่วยเหลือประชาชนในการประกอบอาชีพนะคะ ให้กับผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง หก แห่งด้วยกัน ในโอกาสนี้นะคะ ทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชวลิตอุปถาก ดอกเตอร์เปรมรพีอุยมาวีระหิรัน และอาจารย์กฤตเมธรองรัตน์ค่ะ อาจารย์สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ก็ได้เป็นวิทยากรในการทำคลองแคลงแล้วก็กรอบเค็มนะคะ เพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์นะคะ แล้วก็เป็นการฝึกอาชีพ สามารถใช้เป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือว่าจะเป็นอาชีพหลักในการหารายได้เข้าครอบครัว ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงๆเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จัดโครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ และการประชุมวิชาการระดับชาติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่ เจ็ด ค่ะ โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้มีการจัดโครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์และการประชุมวิชาการระดับชาติด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่ เจ็ด ภายใต้หัวข้อวิทยาศาสตร์สู่การขับเคลื่อนเทคโนโลยีและนวัตกรรมสีเขียวค่ะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบผสมผสานทั้งในรูปแบบของออนไซต์แล้วก็ออนไลน์เลยโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์เป็นประธานกล่าวเปิดในโครงการครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญนภาสุวรรณบำรุงคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมด้วยคณาจารย์นักศึกษาแล้วก็ผู้ร่วมงานให้การต้อนรับนะคะรวมถึงมีการฟังบรรยายในหัวข้อพิเศษโดยดอกเตอร์สุชาติเหลืองประเสริฐนะคะที่มาบรรยายให้ความรู้กับนักศึกษาของเราในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ค่ะภายในงานก็ได้มีการจัดแสดงบูธนิทรรศการต่างๆนะคะอย่างเช่นบูธนิทรรศการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สี่รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ บูธนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์ผลงานด้านการวิจัยบทความด้านวิชาการจากสาขาวิชาแล้วก็หมวดวิชารวมถึงยังได้รับความอนุเคราะห์จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและสิ่งแวดล้อมภาคหกร่วมกันจัดบูธนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยส่วนวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนนักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปได้มีเวทีในการนำเสนอผลงานวิจัยเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนผลงานแล้วก็ข้อมูลของการวิจัยเพื่อเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังจะเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษานั้นได้ใช้องค์ความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็การพัฒนาประเทศต่อไปด้วยค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะมาดูกันที่ทางด้านของการเข้าเยี่ยมชมนะคะโดยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะของเขตพื้นที่อุเทนถวายนะคะได้เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานคณะวิศวกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะ โดยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้ให้การต้อนรับนะคะทีมผู้บริหารและคณาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เขตพื้นที่อุเทนถวายได้เข้ามาศึกษาดูงานนะคะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูภูมิพ่วงเจริญชัยรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยให้การต้อนรับค่ะรวมถึงได้บรรยายภาพรวมของคณะให้ผู้ศึกษาดูงานได้รับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยน ความรู้นะคะประสบการณ์ในการจัดทำหลักสูตรระดับปวชร่วมกันด้วยจากนั้นทางคณะค่ะได้นำทีมผู้บริหารของอุเทนถวายเข้าไปเยี่ยมชมดูงานของสาขาช่างยนต์แล้วก็สาขาช่างกลโรงงานเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดทำหลักสูตรการศึกษาเพื่อเปิดการเรียนการสอนระดับปวชแล้วก็ปวส ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ